ยุบหนอ พองหนอ พุท โธ พุท โธ พุท โธ ยุบหนอ พองหนอ
โอ้ย
ยุบหนอ
เข้าพรรษาปีนี้คือเป็นแนวนี้น้อ ฮอดสามมื้อบ่น้อ น่ายเด้
ยุบหนอ พองหนอ พุท โธ
อ้อยสี
อ้าวสวัสดีค่ะไอ้เสิร์ช
จ้าสวัสดีจ้า เหมือนเดิมหนึ่งกลม
หนึ่งกลม ลูกน้องกระจงกลม ลูกพี่กะเฮากลม ร้านตำมะฮุ่งไม่แม้นร้านเรา
ว้าย เหมือนเดิมนั่นละไอ้เว้าหยอกซื่อๆตำบักหุ่งหันละ
เดี๋ยวจัดการให้
เออ
ไอเซิร์ชกินเพิ่มมื้อนี่
มีอะไรอร่อยน้องอ้อยสี
อร่อยที่สุดก็เจ้าของร้านแล้วจ้ะ แน่นอนแน่นอน
คักทวันน้องข่อย เอาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
คอหมูย่าง
จ้ะ
ตามไปด้วยส้มตำทะเล
ค่ะเอาแบบแซ่บๆๆเนาะ
เออสองรายการนี้ละ
จ้ะได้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 
เอาบอย
เจริญพร โยมลูกพี่ นมัสการโยมเมีย
เอา บอยคือได้ใส่ชุดด็อกเตอร์วะ
ช่วงนี้ งด หมดประพฤติผิดทุกอย่าง เรื่องสุราเรื่องอบายมุขงด
โอ้ แน่นอนเถอะสิ
มันงดกะไข่หันแหละนี่ครบสามเดือนเข้าพรรษานี่ไข่อยู่ย่านแต่มีมีวิทย์สามมื้อเดี๋ยวนี้
ว้า อ
โยมเมียอืย่าดูถูกโยมผัว
ม
โยมผัวเสียให้ได้
เฮ็ดให้ได้
สามเดือนเข้าพรรษานี่ งดทุกอย่าง
ป้าดู
ถือศีลห้า
ถือศีลห้า
โอ้ย
ข้อหนึ่ง
ไม่ฆ่าสัตว์
ข้อสอง
ไม่ลักทรัพย์
ข้อสาม
ไม่ประพฤติผิดในกาม
ข้อสี่
ไม่พูดปด
ข้อห้า
สุราเมรยะมัชฌะประมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุ ดีแล้ว
ดีแล้ว
อ้อย คันเฮ็ดได้นี่มันดีเด้ บ่ผิดลูกผิดเมีย
แม่นแม่
เนาะบ่มีกอกมีกิ๊ก ดีแล้วปฏิบัติได้นี่สุดยอดเลยสาธุนำ
อืมมักแฮงอีหลีข้อสามนี่สาธุนำอีหลี
อืม
ข้อยเชื่อแล้วเจ้ากำลังจะเป็นคนดี
ถูกต้องแล้วข้อสามนี่ โยมผัวนี่สิปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลย สามเดือนต่อจากนี้ไป งดนอนกับเมีย
เยี่ยมสุดยอดมาก ดีที่สุด สามเดือนจากนี้ งดนอนน้ำเมีย งดนอนน้ำเมียวะติ
แม่น
คัดสันสามเดือนต่อจากนี้ ค่อยละเอาโพไม่ ตามนี้เนาะไอเซิร์ชเนาะเดี๋ยวน้องอ้อยใจจัดการให้
เอาผัวไหม ว้าย
มันแมนบ่ละบอย
มันคุ้มบ่ละโยมลูกพี่
แต่ยังว่านี่ล่ะ ไปคิดใหม่เด้อ
สึกมื้อนี้ท่านบ่
มันแมนบ่ล่ะ